นี่ครับปลาอบโอ่งครับ อ่าอบเสร็จแล้วครับเนี่ยครับเอาขึ้นจากโอ่ง นะครับวันนี้ตัวสวยๆเลยครับ ไซส์ใหญ่หน่อยแต่ว่าวันนี้ มันมีสี่สิบกับห้าสิบบาทครับ เดี๋ยว จะเอาขึ้นไปไว้ที่ร้าน โอ้โหน่ากินมากตัวเหลืองเลย นี่ นี่พนักงานอบครับ
แผนกอบ
ช่วงที่ไม่ได้เล่นลิเกก็มาอบโอ่งปลาดุกครับนี่ดาวร้ายใจเด็ดเพชรเมืองราชครับ
ไม่ใช่คุณสอนรามใน ไก่ดำดงนะคะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คุณเพชรน้ำหนึ่ง <laughs> โอ้โหกรอบๆน่ากินมากเลย
โอ้ยตัวน่ากินเลย
หอมมาก
จะหล่นไหมเนี่ย หมดยัง ตัวเดียวใช่
หมดไหมไม่หมดเอาไปแค่นี้ก่อน
ไม่หมดเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ ระวังหล่น มันร้อนครับต้องนี่ครับนี่ เดินออกหน้าไปเลย เดินออกหน้าไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินถอยหลัง
น่าจะเดินตาม
อ่ะแล้วไม่ถ่ายไอ้นี่มั้งอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวที่
ครับชีวิตประจำวันสทภูมิครับ
หน้าที่ไม่ใช่
ต้อง เอาปลาดุกไป ส่ง เอ้ยไปขายหน้าร้านครับ แล้วก็มีหน้าที่ส่งครับตลาดบ้านโป่งเขตละแวกใกล้เคียงเรา ส่งหมดครับ อย่างน้อยๆขอให้สักสองถึงสามตัวขึ้นไปนะครับเราจะไปส่งให้โดยไม่คิดค่าส่งนะครับ พนักงานเปิดประตูก็มีครับ นี่ครับพนักงานเปิดประตู
พร้อมตั้งร้านแล้วค่ะ
ขาย ขายที่หน้าร้านบ้านเฟื่องครับเนี่ย ถ่ายใกล้เลย ใส่ถุงมือก่อนครับมันร้อน ถุงมือนี้มันจะช่วยแก้ร้อนได้ไหมเนี่ย
ห้อยไว้ก่อนไหม
นี่ครับ กำลังร้อนๆเลยครับใครสนใจก็มาได้เลยนะครับ อบสมุนไพรอย่างดีเลยนะครับทำสะอาดครับ
อบกัน มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยค่ะ
ขายหน้าร้านด้วยไปส่งด้วยครับ ร้อนครับโทษที ถ่ายใต้หน้า ถ่ายตรงนี้นะ
หอมๆเลย
ร้อนหอมหอมด้วยร้อนด้วย กำลังน่าทานเลยครับ
ตัวละสี่สิบห้าสิบค่ะ
นี่ครับ ปลาดุกอบโอ่งตัวสี่สิบบาทห้าสิบบาทครับนี่สทภูมิครับการันตีจากสทภูมินะครับปลาดุกอบโอ่ง อบสมุนไพรอย่างดีครับ นี่ครับ ตัวกำลังน่ากินเลย
พิกัดหน้าร้านบ้านเฟื่องคาเฟ่นะ
ครับ กัดหน้าร้านบ้านเฟื่องคาเฟ่นะครับพิมพ์ใน Google ได้ครับบ้านเฟื่องคาเฟ่คุณมาดูอ่าอ่าโป่งลานครับหมู่สิบเอ็ดหุบกระทิงเบิกไผ่ครับ อ่าบ้านสอ่าบ้านเฟื่องคาเฟ่นะครับที่ร้านกาแฟสั่งทานในร้านได้เลยนะครับ ปลาดุกเราอบสมุนไพรเรารับประกันความอร่อยครับ
โอเค